สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับร้าน M Biker Shop พระรามสองนะครับวันนี้มากับเจ้า Big Boom นะครับเป็น Diavel นะครับปี สองพันสิบสี่ นะครับ รถตัวนี้เป็นรถเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี นะครับก็เดี๋ยวมาดูสภาพโดยรวมกันนะครับ โดยรวมของแต่งก็มีบ้างนะครับก็ถือว่าไม่เยอะไม่น้อยเกินไปนะครับก็โดยรวมก็ยังสภาพสมบูรณ์ไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ โดยรวมตัวยังสภาพสวยไฟหน้ายังเป็นไฟหน้าระบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีชิวหน้าให้เรียบร้อยกันลมนะครับกระจกก็เป็นกระจกอลูมิเนียมนะครับเกรดดีเลยก็เป็นของแท้นะครับ มีใส่ปลอกแฮนด์เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีใส่ไฟตัดหมอก นะครับ ตัวโช้คหน้าเป็น upside down นะครับดิสหน้าคู่ได้ปั๊ม เอ็ม โฟร์ มาเลยนะครับ หล่อๆเลยนะครับ ก็โดยรวมถังน้ำมันก็จะเป็นถังน้ำมันขนาดใหญ่นะครับก็ทรงสไตล์ ของ Diavel นะครับล้อหลังเป็นล้อโตนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าคู่นะครับซ้ายขวานะครับตัวนี้ได้ท่อมาเรียบร้อยแล้วรถเป็นรถโปรอาร์มนะครับ ก็โดยรวมถือว่ารถทรงทรงสวยนะครับ ใครหาอยู่บอกเลยราคา ราคาถูกแน่นอนนะครับก็สนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ โดยรวมรถเป็นรถเครื่องสองสูบนะครับ ก็โดยรวม เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนะครับ อันนี้ได้จอมาสองระบบสองจอนะครับก็ข้างล่างจะแจ้งพวกระบบเชื้อเพลิงนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์พักเท้านะครับเกียร์นะครับตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสาม กิโลไมล์ค่อนข้างน้อยเดี๋ยวมาดูรอบเครื่องกัน โอเค รอบเครื่องใช้งานปกตินะครับระบบไฟใช้งานปกติ เอ บี เอส ใช้งานปกตินะครับ โหมดขึ้นหมดนะครับ บอกเลยสะใจแน่นอนครับกับเจ้า Diavel นะครับ ก็โดยรวมสภาพของเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ก็ยังอยู่ในสภาพโอเคเลยนะครับก็เจ้าของเก่าก็ service มาตลอดนะครับดูแลรถค่อนข้างดีนะครับ ระบบความร้อนนะครับก็ระบายความร้อนได้ปกติทุกอย่างนะครับ ก็มีแจ้งไว้ที่หน้าจอเรียบร้อยนะครับสามารถเช็คดูได้ครับระบบความร้อนนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายติดหมดนะครับ โอเคก็เดี๋ยวดูท่านั่งกัน นี่ท่านั่งของเจ้า Diavel นะครับก็โดยรวม รถค่อนข้างใหญ่นะครับก็ถือว่าเต็มท้วมเลยนะครับผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วางเท้าได้เต็มเท้านะครับ ขึ้นก็ค่อนข้างขี่ง่ายนั่งหลังตรงนะครับไม่ก้มไม่เงยเกินไปก็ถือว่าพอดี นะครับ ทรงหล่อๆเลยนะครับ โดยรวมยางหน้ายางหลังเจ้าของเก่าเปลี่ยนมาหมดแล้วนะครับ ก็ถือว่าเอาไปใช้งานได้เลยนะครับเบื้องต้นก็เช็คโดยรวมเช็คคร่าวๆก็เช็คมาหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ service ใหญ่นะครับ สามารถเอาไปดูแลรักษากันต่อได้นะครับ ก็โดยรวมเช็คเบื้องต้นแล้วก็ใช้งานได้ปกติหมดนะครับ ก็หากท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามาได้ครับ สอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้นะครับ ทางร้านทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ใต้คลิปวิดีโอ ทางร้านมีบริการจัดไฟแนนซ์แล้วก็เงินสดนะครับ อยากเห็นรถจริงก็แวะกันเข้ามาที่ร้านได้นะครับ โดยรวมก็มีเท่านี้นะครับสำหรับเจ้า Diavel พันสองนะครับ ก็ฝากร้าน M Biker Shop ไว้ด้วยครับ เบื้องต้นก็ถือว่าทรงสวยมากสำหรับเจ้า Diavel นะครับ โอเค ก็ฝากไว้ด้วยครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ